อาหารลุงคิดโอ้โหป้าเพรชชี่แซ่บมาก
Oh, me too.
<laughs> เพื่อน
กินแซ่บกินนัว <laughs> What?
ค่ะวันนี้นะคะป้าเพชรซี่ก็จะทำน้ำตกคอหมูย่างนะคะ ให้ลุงคิดกินนะคะลุงคิดขอมาค่ะป้าเพชรซี่ก็จะหมักหมูแบบง่ายๆนะคะ ก็ใส่ซอสหอยนิดนึงนะคะ นิดเดียวค่ะ กับน้ำปลานะคะ น้ำปลาค่ะจะตัดน้ำตาลนิดนึงก็พอนะคะ ก็ได้นะคะ ไม่ใช่ก็พอนะก็ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีเครื่องลาบนะคะ เราไม่ต้องไปปรุงอะไรเยอะนะคะ แต่ถ้าไม่ปรุงเลยมันก็จะจืดไปอะค่ะ นี่ค่ะก็พอนะคะ หมักทิ้งไว้สักห้านาทีสิบนาทีค่อยไปย่างนะคะ วันนี้จะไม่ย่างเตาถ่านนะคะป้าพี่ซี่พอดีอะ ข้างนอกฝนตกค่ะ ฝนลินๆอยู่ค่ะ ไม่รู้อะทำเสร็จแล้วฝนจะหยุดไหม มันก็จะย่างเตา เตาย่างข้างในนะคะ นี่ป้าพี่ซี่ก็จะไปย่างนะคะ ในเตาอบนะคะ ก็จะใช้ไฟนะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ สัก นี่ค่ะ ยี่สิบห้านาทีก่อนนะคะ ถ้าเกิดอยากให้กรอบๆแล้วก็ย่างนานกว่านั้นขึ้นนะคะ อึบ โอ้ ก็จะย่างอีกสักนิดนะคะ ให้อีกด้านกลับด้านเขา นี่นะคะ น้ำตกของเราต้องมีน้ำหน่อยนะคะ ไม่มีน้ำมันก็ไม่ใช่น้ำตกนะ <laughs> ก็ทีนี้ก็มาปรุงนะคะ ผักนะคะก็จะมีหอมแดงนะคะ ใบมะกรูดนะคะ ต้นหอม ผักชี ตามชอบเลยนะคะ แฟนทางบ้าน แล้วก็ใบสะระแหน่นะคะ ป้าจะใส่ท้ายๆเอานะคะ ใบสะระแหน่ ก็ น้ำปลาค่ะ มะนาว อู้ นี่ทำให้ลุงคิดนะคะ ก็จะไม่เผ็ดเท่าไหร่นะคะ ก็ พริกนิดนึงนะคะ นิดเดียวค่ะ อันนี้พริกขี้หนูด้วยค่ะ เดี๋ยวลุงกินไม่ได้นะคะ ป้าไปซี่ลาบเอ่อไม่ใช่ค่ะทำของป้าไปซี่ไปแล้วค่ะ อันนี้ให้ลุงคิดค่ะ เพราะพริกอันนี้เผ็ดค่ะ เผ็ดสะดุ้งเลย นี่ค่ะของป้าไปซี่ เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ให้ลุง นี่ก็ชิมรสนะคะ ตามชอบเลย ไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่ แต่เปรี้ยวนี้ อีกสัก นั่นก็พอละ นี่ก็ตามด้วยข้าวคั่วค่ะชอบลืมข้าวคั่วเรื่อยเลย นี่ แล้วก็สะระแหน่ค่ะจบ ปรุงรสได้ที่แล้วนะคะก็ข้าวคั่วแล้วก็ใบสะระแหน่จบ นี่ เรียบร้อยเดี๋ยวไปเจอกันบนโต๊ะอาหารนะคะ โอเคนะคะก็เรียบร้อยแล้วนะคะ คือวันนี้ดูโทรมมากเลยนะคะเพราะว่าฝนตกค่ะไม่ค่อยอยากแต่งหน้าแล้วมาตอนนี้มันก็แบบหยุดแล้วมันก็อบอบเอาอ้าวนะคะ ป้าเพรชชี่ก็เลย ก็เลยแบบว่า ไม่เอาค่ะเราก็เลยเอาแบบธรรมชาติจริงๆค่ะ อ่ะลุงคิดมาแล้วนะคะอ่ะอ่าลิน
โอเค เรียบร้อย
เออลินน้ำแล้วก็เอาขวดตั้งไว้ข้างล่าง
โอเค
ก็ นี่ค่ะของลุงก็จะเยอะหน่อยพอดีของป้าเพรชชี่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะเพราะว่ามีมีแกงหน่อไม้เดี๋ยวเราสองคนขออนุญาตกินก่อนนะคะมากินไปด้วยกันค่ะ โอเค เดี๋ยวดูก่อนไมค์ไมค์ใช้ได้ไหมเนี่ย อ่ะ โอเคนะคะน่าจะเสียงน่าจะได้นะคะคือเสียงต้องได้ <laughs> เสียงไม่ได้ไม่ได้เลยโอเคขออนุญาตนะใช่ไหมอ่ะโอ้โหกล่องใหญ่เลยค่ะแม่ยายอุ่นให้ร้อนๆเลยค่ะ
Wow.
มามี make new for you อ่ะยกโชว์หน่อยสิเอาร้อนๆอ่ะ
Especially for me.
เออเน่ค่ะ แม่ยายอุ่นให้ร้อนๆต้องกินร้อนๆ
Take it, please.
อ่าฮะ
กินแล้วร้อน
กิน <laughs> กินร้อนๆ
กินแล้วร้อน
กินร้อนๆค่ะ เอฟ ซี บอกว่าไม่เห็นลุงคริสหลายวันละ Yesterday we go go with พี่แหลมอะไรอย่างงี้ไง ก็ ฝนตก โอ้เดี๋ยวชิมก่อนค่ะ
Mm. Mm.
เป็นยังไง โอ้ใช่ไหม
Smooth.
คือเอาผักให้ลุงกินเหมือนกันลุงเป็นคนที่กินผักเก่งนะ
I think it's for you.
<laughs> คือ คือเอามาโชว์เฉยๆนะคะ
Mm, smooth.
คือหลอกดาวเฉยๆค่ะ จริงๆนางไม่ค่อยกิน แต่นี่มีผักชี มีต้นหอมอยู่กินได้ ลองของป้าไปซี่ค่ะ
Don home can can eat.
อือฮึกินได้ต้นหอมก็มี
Healthy. Healthy food.
อืม อร่อยของลุงจืดไป เลยแบ่งหมูมานิดนึง
Mm.
แกงหน่อไม้ค่ะ แวะตลาดมา แกงไปเมื่อคืนนี้ มันเหลืออยู่ พริกอันนี้ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะคะ มันจะคล้ายๆพริกหยวกแต่ก็ไม่ใช่พริกหยวก เผ็ดนิดๆ
Mm.
เขาไถนากัน
You think they start to seed the rice
อืม
soon?
เมื่อคืนเขาเผา
Mm.
เผาแบบฟาง ตอข้าวอะค่ะ
Yeah.
วันนี้เขาเลยมาถ่ายกบ วิตามินหายหมดค่ะ เผาแบบนี้นาว่าพี่ซี่ไม่ได้เผาอะค่ะ เราไถเอา เริ่มแล้วค่ะ ฝนมา เริ่มมา คนเริ่มหวาน อ่า ไถนา ไถนาหุดเขาเรียกเงี้ยค่ะ ไถแบบเอา เอา เอาหญ้าลงข้างล่าง ให้มันกลายไปเป็นปุ๋ย มันก็ไม่เป็นค่ะ ถ้าไม่มีแดดเผารากมันอะ พาเพซี่กลายเป็นดีไปเลย ความอุบิเหตุนะคะ กลายเป็นหญ้าโดนเผาเฉยเลย แต่ถ้ามา มาไถช่วงนี้นะคะ แล้วก็ฝนฉ่ำๆแบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่หญ้าจะไม่ตาย เห็นไหมคะ คลิป คลิป อ่า ช่วงบ่ายๆที่ป้าเพชรซี่ลงไปที่ว่ามีฝนนะคะ นั่นแหละค่ะ นี่มันเบานะคะ แต่ก็ยังครึ้มอยู่ เราเลยออกมานั่งได้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่วันนี้ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เนาะ วันนี้
Not anymore.
อืม
This is good Nam Tok. I love it. Mm. Perfect.
กูดก็กิน
Come, come.
อุ้ยเผ็ดนะเนี่ย
Mm. And what's that?
พริก
No, you, you.
ก็น้ำตกทู
Nam Tok, but more spicy.
อืมอือฮึ
Mm.
พูดมอชิลี
With prick hang.
ฮึ
Dry chili.
ใช่
Mm.
เมื่อเช้าฟ้าร้องน่ากลัว ที่นี่นะคะ ฟ้าร้องจะน่ากลัวมาก บางทีเวลาลมมาหนักๆอ่ะ หลังคา บ้านแถวแถวบ้านซูเปอร์สตาร์ เปิดเลยนะคะ มันหนัก อ่อนนะเนี่ย อร่อย เมนูนี้ลุงคิดขอนะคะ อยากกิน พอดีเมื่อวานพวกป้าไปซี่แวะซื้อให้ ตอนแรกแกจะทำสเต็ก เปลี่ยนใจอยากกินน้ำตก หืมมะเขืออ่อนอร่อยนะคิด เมื่อวานเนี่ย เข้าไปในเมืองอ่ะ ก่อนจะไปถึงร้านอาหารนะ คลิปเมื่อวานนะคะ มันมีเอ่ออายุเยอะแล้วแหละ เป็นคนแก่ขี่รถกระบะเก่าๆมา พี่แกจอดกลางถนนเลยค่ะ แล้วก็เหมือนเหมือนเหมือนจอดรถแล้วไปตามผัวนะคะ โอ้โห แล้วพี่แหลมไปไม่ได้ พี่แหลมวนยังไงก็ตรงนี้รถรถก็สวนกันเนาะ คือนางจอดรถกลางถนนแล้วค่ะ แล้วนางก็ไปแอบดู เราก็เรียก นางก็บอกเออแป๊บนึงแป๊บนึง โอ้โห เราทีนี้เราอ่าแกแกข้ามไปอีกถนนอีกฝั่งหนึ่ง มันเป็นร้านอาหารเหมือนนางไปตามสามีหรือเปล่าไม่รู้ค่ะ กลางถนนเลยนะ พี่แหลมเปิดกระจกลงบอกว่าคุณป้าจอดตรงนี้ไม่ได้แล้วก็บอกแป๊บนึงแป๊บนึงว่าแบบนี้ค่ะ โอ้โหแล้วกลางถนนเลย Have one woman own ติ้งเซมาหมามาเอ๊ะแต่ว่าโหลด She driving me to stop in the road เลย แล้ว she she ก็ go cover some road but she stop her car พี่แหลม cannot go away
Oh.
เขาดิกก็ have car พี่แหลมต้องแบบโอ้โห แล้วก็ open door บอกว่า hey you cannot stop นี่ที่บอกว่าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง just a moment แล้ว she go to some restaurant ไป
She said that.
observe people น่ะเหมือนไปแอบดูคนนะคะไม่รู้ไปแอบดูเจ้านี่หรือว่าไปแอบดูสามี แต่นางมาเล่นจอดรถซะแบบ อือหือ
Mm.
พี่แหลมกับแม่บอกโอ้โหอะไรวะ พี่แหลมบอกโอ้โหไม่เคยเจอว่าแบบเนี้ย จอดเลยนะคะ จอดแบบมั่นใจมาก ไม่มีขอโทษด้วย คือเหมือนมันติดไฟแดงอะเหมือนนางไม่ทันใจนาง อร่อยมาก
Very much.
อือฮึ
Mm-hmm.
กินข้าวด้วยสิ
Yeah.
อืม
Yeah.
อยู่ต้องกิน นิวเนี่ยฮอตอืมเอาไว้ข้างนอกนานๆมันเย็นเย็นแล้วมันแข็ง
Sure.
วันอาทิตย์นี้ก็จะเลือกตั้งแล้วเนาะ Sunday เนี่ย
Hmm. She drive good?
หืม
Lamb or she speed?
พี่แหลมขับไม่เร็ว
Hmm.
ถ้าเร็วชนเลยพอดีมันมันเป็นไฟแดงอยู่ค่ะ
Really? Mm-hmm.
Have red color อ่ะ for car stop
Yeah.
ทีเซมซี hot hard อ่ะ
Uh-huh.
เหมือนใจสรุ่น โดยจอดกลาง กลางถนนเลย แม่คุยกับน้อง ช่วงเวลานี้ยายม่องก็จะอาบน้ำนะคะ โซดาเมื่อเช้าตั้งแต่เมื่อเช้าค่ะ ที่ว่าตั้งแต่ฝนตกนางก็เพิ่งลงมา นางไม่ยอมออกมาเลยค่ะ เรียกไงก็ไม่ออก นางกลัว <laughs> นี่นางมานั่งตรงนี้ค่ะ ดีค่ะ เพราะฝนตกปกตินะ ตรงนี้เราจะเดินไม่ได้มันจะแฉะมาก แต่เดี๋ยวนี้แบบว่า โอเคเลย มันแห้ง You remember before when we take new soil when have raining this cannot walk แบบแล้วดินก็เป็นเป็นหลุมเป็นแบบเป็นหล่มอะค่ะ
Now the water is gone.
ใช่ แต่ตอนนี้แบบว่าน้ำแบบดีมากไม่ขังไม่อะไรอย่างนี้ค่ะ จะไปซื้อน้ำแข็งวันนี้พี่แหลมก็ไม่อยู่ค่ะ ไม่รู้ไปไหน ให้น้องเขาไปซื้อค่ะ เขาบอกพี่แหลมไม่เปิดร้าน ธุระเยอะ มีผักกาดด้วยนะ อืม
Spinach.
อือฮึ
No, not spinach.
เมื่อวานนะคะ ไม่ใช่เมื่อวานลุงคิดผมยาวค่ะ ยังไม่ได้ตัดผมแกก็เลย ยูวันเป็นเฮฟวี่ใช่ไหม
No, skinhead.
จะไว้ผมยาวอ่ะ แกก็ถ้าแกไม่ได้ตัดผมแกจะใส่หมวกค่ะ
But busy.
โทรไปแล้ว หลานไม่ว่าง ถ้าแกผมยาวแกจะชอบใส่หมวก ก็ก็ถามป้าเพชซี่อยู่ว่า ใส่หมวกกินได้ไหม ป้าเพชซี่บอกได้ เขากลัวเราถือไง
กลัวไม่ handsome.
<laughs> กลัวไม่หล่อ ลุงคิดปิดคลิป อาหารลุงคิดโอ้โหป้าเพชซี่แซ่บมาก
Oh, me too.
<laughs> ทุเรศ
กินแซ่บกินนัว <laughs> What?
ลุงคิดบอกกินแซ่บกินนัว
I talk about you.
ข้าวเหนียวหมดกระติบแล้ว แม่ไม่มีอะไรกินเย็นแล้ว
Mm. Mm. So good.
จะไม่หัวเราะก็ไม่หัวเราะไม่ได้ครับ
มีอีกไหม
<laughs> นี่แบ่งไว้ให้แม่ฉันจ้ำมั่งน้ำน่ะ ไม่มี มีอยู่ใน ช่องฟิตอะหมู
You want me to drink the soup?
<laughs> กินเผื่อแผ่คนอื่นมั่งคริส
Okay.
วางก่อน
วันนี้นะครับป้าเพชรลุงคริสกิน น้ำตกหมู
อือฮึ
คอหมู very smooth, really tasty อร่อยมากๆ
ค่ะ ค่ะ อร่อยมากเลย อร่อยจริงๆของป้าพิซี่ก็อร่อยเผ็ด แต่ของคิดคือมันกลมกล่อม เพราะว่าป้าพิซี่เวลาใส่น้ำปลาเนี่ยจะระวังมาก แล้วก็เปรี้ยว ความเปรี้ยวกับน้ำปลาต้องระวังนะคะ เวลาใส่ค่ะ เพราะว่าถ้าถ้าเปรี้ยวเกินก็ไม่อร่อย ถ้าเค็มเกินก็ไม่อร่อย ก็นั่นแหละค่ะ ก็คือรสนี้เราไปบอกใครไม่ได้ เพราะว่ามันแล้วแต่คนกินเนาะ เพราะแต่ละคนกินรสชาติไม่เหมือนกัน เดี๋ยวคลิปนี้เราสองคนต้องขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บา
Bye bye.
ย
Thank you for watching.